สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเจลปั้น Born Pretty นะคะ หรือว่าเจลปั้นนูนนะคะ ตัวนี้สามารถปั้นกับมือได้เลยค่ะ วันนี้นะคะตูนจะทำเป็นลายนูนให้ดูค่ะ เป็นลายนูนลายวัวนะคะ ลายแรกที่เราจะเริ่มกัน เริ่มจากลากเส้นเลยค่ะ แล้วก็ทาสีพื้นก่อนนะคะ สีพื้นแนะนำให้เป็นสีที่เข้มกว่าสีขาวนิดหน่อยนะคะ เพื่อความกลมกลืนค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องอบไฟฉายอบนะคะ แล้วก็แตะสีดำลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มาปั้นเจลปั้น Born Pretty สีใสกันค่ะ แนะนำนะคะให้เวลาปั้นมือแห้งไม่มีเศษอะไรอยู่ในมือนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติเรามีเศษของอยู่ในมือแล้วก็หรือว่ามีเหงื่อออกอย่างเงี้ย จะทำให้ตัวเจลปั้นนะคะขุ่นแล้วก็ไม่ใสค่ะ เวลานำมาปั้นขึ้นรูปเนี่ยก็จะดูหมองลงนะคะ ปั้นเป็นเส้นตามที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาแปะบนตัวของลายวัวที่เราทำไว้นะคะ จะเห็นว่ามันสีมันจะขุ่นๆนิดหน่อยนะคะ สามารถทาท็อปทับได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะใสขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ใช้แปรงค่ะ ตัดตรงร่องนิดหน่อยค่ะ ให้เขามีร่องที่ชัดขึ้น ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดตรงร่องเนี่ย ลายนูนมันก็จะกลืนไปกับท็อปค่ะ มันทำให้งานที่ออกมาดูไม่ค่อยมีมิตินะคะ มากันที่ลายต่อมาค่ะ จะเป็นคล้ายๆแบบเดิมค่ะ ทำขอบแล้วก็ปั้นเส้นเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้เราจะเอาตัว glitter รูปดาวรูปหัวใจอะไรอย่างนี้ค่ะ มาตกแต่งให้ด้วยค่ะ ติดได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องอบไฟฉายเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะเลือกปั้นบนพื้นค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าปั้นยากนิดหน่อยค่ะ ปั้นที่โต๊ะได้เลยนะคะ คลึงไปมาค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าเคลียร์โต๊ะให้สะอาดค่ะ ไม่งั้นปั้นแล้วสีจะไม่ใสนะคะ นำมาติดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ อบให้แห้งค่ะ จัดทรงได้ตามที่ต้องการนะคะ ทาท็อปทับได้เลยค่ะ อย่าลืมขั้นตอนสำคัญนะคะ ตอนนี้เรามาทำลายหอยกันค่ะ ทาพื้นสีขาวแล้วก็แถบกากเพชร mermaid ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะแนะนำให้ปั้นเป็นวงรีนะคะ ถ้าเกิดว่าปั้นเป็นวงรีเนี่ย เวลาทำลายหอยออกมาเนี่ย เขาจะค่อนข้างสวยกว่าเป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งเป็นลายหอยได้เลยค่ะ จะเห็นว่าลายหอยที่เราเคยเรียนมามันดูยากมากใช่ไหมทุกคน ตอนนี้คือแบบง่ายมากลดขั้นตอนไปเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเยิ้มด้วยเจลตัวนี้ค่ะ สามารถปั้นมือได้เลย แล้วก็ติดของตกแต่งได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ อันนี้คุณเลือกใช้เป็นผงเมอร์เมดค่ะ เพิ่มเพื่อความเงางามนะคะ แล้วก็อบค่ะ น่ารักมากๆเลยทุกคน เราไปลองปั้นกันดูนะคะ เจลปั้น Born Pretty ค่ะ